ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งทุกท่านทั้งหลายครับ กับผมธำรงศักดิ์ครับวันนี้มาผมต้องกล้าครับมาคิดสู่พี่น้องฟัง วันนี้คือวันจันทร์ครับพี่น้องครับวันจันทร์ที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ แรมแปดค่ำเดือนแปดครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันพระครับผมธำรงศักดิ์นั้นก็อยากจะมาเล่าเรื่องหลายๆเรื่องให้พี่น้องฟัง วันนี้ จะมาพูดนะครับถึงเรื่องนะครับสังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่ก็จะมีทาน ปิยวาจา อัตถจริยาสมานัตตาครับพี่น้องครับทานก็คือก็เป็นการให้ทานนะครับให้ทานก็คือให้ทาน ทานการให้ทานก็มีสองอย่างครับการให้ทานที่เขาเรียกว่าการให้ทานเพื่อเป็นบุญกับการให้ทานเพื่อเป็นคุณ นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับถ้าเราอยากได้บุญเราก็ต้องทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็ทำสังฆทานหรือก็สวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์คือยาทาภาวนาคืออยากกินนะครับ นะครับก็ทำกันไปนี่ก็ได้บุญนะครับชาตินี้ชาติหน้ากันนะครับต้องสะสมการทำบุญไปเรื่อยๆส่วนการให้ทานที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้คุณก็คือดูแลคนตกทุกข์ได้ยากดูแลคน ตกต่ำดูแลคนไม่ไม่สบายกายไม่สบายใจช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งก็ให้ทั้งก็ทานทั้งกำลังใจให้ทั้งสิ่งของให้ทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ นี่คือเรื่องทาน ปิยวาจาก็คือการพูดนะครับการพูดที่เป็นการพูดดีพูดไพเราะพูดเพื่อสร้างมิตรและจูงใจคนพูดให้ศัตรูมาเป็นมิตรพูดให้ มิตรเป็นมิตรยิ่งขึ้นนะครับการพูดนั้นก็คือพูดโดยความไพเราะพูดรู้จักกาลเทศะนะครับนี่เรื่องนี้สำคัญมากการพูดเป็นบันไดเริ่มต้นนะพระพุทธเจ้าบอกว่าการพูดเป็นบันไดเริ่มต้นของการทำให้มีมิตรทำให้มี สังคมที่กว้างขวางขึ้นทำให้มีมวลชนทำให้มี คนนิยมชมชอบเพราะฉะนั้นเราต้องพูด ให้ถูกต้องให้ถูกใจนะครับทั้งผู้พูดและผู้ฟังนะครับ คือเราจะไม่พูดในเรื่องเท็จ เราจะไม่พูดในเรื่องของ คำหยาบ และเราจะไม่พูดถึงเรื่องการส่อเสียดและเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อ หลายเรื่องนะครับวันนี้สำคัญเรื่องพูดมากนะครับเราจะต้องพูด พูดเพื่อสร้างมิตรและจูงใจชนคนครับอันนี้คือสำคัญนะครับข้อที่สามเราจะพูดถึงเรื่องนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องอ ของอัตถจริยาอัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์การบำเพ็ญตนทุกกรณีเลยนะครับบำเพ็ญตนทั้งแก่ตัวเองทั้งแก่สังคมทั้งแก่อะไรทุกอย่างทั้งแก่ทิศทั้งหกนะครับนะทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งปู่ย่าตายายทั้งพี่น้องทั้งญาติมิตรคือบำเพ็ญบำเพ็ญบำเพ็ญทนบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นกับสังคมนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกอัตถจริยานะครับอัตถจริยานั้นเขาเรียกว่าการสงเคราะห์และการ การสงเคราะห์ทุกชนิดหรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเลยนี่เขาเรียกอัตถจริยานะครับต่อไปเราพูดถึงสมานัตตาสมานัตตานี้ก็หมายถึง เป็นผู้มีความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายครับไปลามาไหว้นะครับเสมอต้นเสมอปลายทำดีต่อเนื่องนะครับนะครับแล้วก็ไม่มีโลเลมั่นคงเลยบางคนบอกว่าจะทำเพื่อ ประเทศไทยจะทำเพื่อจังหวัดนู้นจะทำเพื่อสังคมตรงนี้ต้องทำเลยครับมั่นคงสม่ำเสมอนะครับ มันจะเป็น มหานิยมให้คนเขารักเขาชอบนะครับเขาเขาสนใจเราแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่าเราจะเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงไม่โลเลนะครับอันนี้สมรตาคือมั่นคงนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้ก็คือพี่น้องที่รักยิ่งทั้งหลายครับทั้งสี่อย่างนี้ ก็เป็นธรรมะที่เขาเรียกว่า สังคหวัตถุสีคือเป็นธรรมะที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของการเหนี่ยวเหนี่ยวรั้งน้ำใจของผู้อื่นผูกไมตรีเกื้อกูลนะครับนะครับแล้วก็เป็นธรรมะที่เรียกว่าเป็นการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันให้เหลือและกันและกันนะครับเป็นเป็นธรรมะที่เกี่ยวกับ ผู้กันตรงคือนักปกครองก็ได้หรือนักการเมืองก็ได้หรือนักมวลชนนักอะไรที่ทำให้สังคมอบอุ่นประเทศไทยนะครับจะต้องจะเรียกร้องหาอะไรครับพี่น้องครับจะเรียกร้องหา จะเรียกร้องหาอะไรครับจะเรียกร้องหาเขาเรียกว่าจะเรียกร้องหาอะไรครับสมานฉันท์นี่แหละครับ ต้องให้ผู้นำตั้งแต่ระบบระบบนายกรัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีแล้วก็สสนั้นทั้งในสภาบนสภาล่างและประเทศไทยทุกคนนั้นรวมกันนะครับให้ยึดหลักสังคมสีสำหรับวันนี้กับผมธำรงศักดิ์ครับมาร่วมพูดคุยกับพี่น้องเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ขอพี่น้องทุกคนนะครับมีสุขกายสบายใจร่ำรวยนะครับใครที่มีทุกข์อยู่แล้วก็ขอให้พ้นทุกข์ใครที่มีสุขแล้วก็ให้สุขยิ่งขึ้นขอให้ทุกคนรักษาศีลนะครับเจริญสติปัญญานะครับสวดมนต์นั่งสมาธิรักกันนะครับ เพิ่มเพิ่มศักยภาพนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับวันนี้ ทุกคนครับโชคดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ